ในห้วงลึกแห่งหุบเขา ณ ถ้ำผาไทย อำเภองาว จังหวัดลำปาง ถ้ำแห่งประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ ความเชื่อ และจิตวิญญาณ สถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ดเคยเสด็จประพาส โดยได้สลักพระปรมาภิไธยย่อ ปปร ไว้เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถ้ำหินงอกหินย้อยที่ถูกสลักสลาด้วยธรรมชาติ ผ่านกาลเวลาอันเนิ่นนานนับล้านปี กลางถ้ำอันสงบได้ประดิษฐานพระพุทธรูปปางขัดสมาธิขนาดใหญ่ ศูนย์รวมแห่งจิตใจของคนในพื้นที่ ผู้ใดไร้ที่พึ่ง หากได้สักการะแล้ว จะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ณ ถ้ำแห่งนี้เอง ยังมีงูขนาดใหญ่อาศัยอยู่ในถ้ำ นั่นคือ งูกาบหมากหางนิล สัตว์สงวนที่หายาก มีความเชื่อว่าเป็นงูอารักษ์ที่ปกปักรักษาถ้ำแห่งนี้เอาไว้ มงกุฎธิดาสลุงหลวงประจำปีมะเสงจึงได้รับแรงบันดาลใจจากงูกาบหมากหางนิล งูอารักษ์แห่งถ้ำผาไทย ได้รับการออกแบบอย่างวิจิตรด้วยลวดลายที่สะท้อนความเป็นลำปาง และประกายแห่งศรัทธาในธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ เทพธิดาสลุงหลวงผู้ครองมงกุฎจึงเป็นตัวแทนของหญิงสาวผู้สง่างาม เปี่ยมด้วยคุณค่า ความงามจากภายใน และหัวใจแห่งการธำรงรักษาวัฒนธรรมล้านนาไปอีกนานเท่านาน